เปิดประสบการณ์การฝากไข่แบบ so real by ติชาบางคนยังเข้าใจผิดคิดว่าคนที่มีลูกยากเท่านั้นที่มาฝากไข่ ตัวฉันเองในอนาคตก็อยากมีลูกนะ แค่วันนี้ไม่อยากมี เข้าใจป่ะ ผู้หญิงเรายิ่งอายุมากขึ้น คุณภาพไข่เรามันก็ลดลง การไปฝากไข่ก็คือการเอาไข่คุณภาพวันนี้ที่มันยังสดใหม่อยู่เนี่ยไปฝากไว้วันไหนอยากใช้ค่อยเอาออกมาใช้ โดยกระบวนการทั้งหมดจะใช้เวลา สิบถึงสิบสี่ วัน ระหว่างนี้คือทำงานได้นะ ติช่าเลือกทำที่ Smile IVF เพราะที่นี่คือ specialist ด้านนี้เลย เขาจะถามความคาดหวังเราว่าอยากมีลูกกี่คน มี หนึ่ง คนก็ต้องฝากไข่ หก ใบ มี สอง คนก็คูณไปเลย สิบสอง ใบ แล้วก็ตรวจร่างกายเช็คฮอร์โมนต่างๆ แล้วก็สอนกระบวนการให้เราต้องทำยังไง และเขาสอนละเอียดมาก คือปกติผู้หญิงเราไข่จะตกเดือนละใบใช่ปะแต่อันนี้คือการฉีดฮอร์โมนเป็นการเร่งให้ไข่หลายๆใบมันโตเพื่อเราจะได้เก็บมันได้ ด้วยความที่เป็นคนเสียวเข็มฉีดยามากก็เลยให้แฟนทำให้ก็คือโชคดีหน่อย thank you babe เอาจริงๆนะไม่เจ็บเลยแล้วมันแป๊บเดียวมาก แต่สังเกตไหมว่าพุงฉันเริ่มโตขึ้นเพราะว่าพอไข่โตพุงมันก็จะป่องไง ตอนแรกก็กลัวว่าฉีดฮอร์โมนจะทำให้เรากลายเป็นผีบ้า emotional แต่ที่จริงทุกอย่าง smooth มาก หลังจากตรวจฉีด test ฮอร์โมนเราก็มาถึงวันที่เราต้องฝากไข่แล้วก็คือตรวจร่างกายก่อนทุกคน
วันนี้นะคะก็ถึงวันที่
หลังจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนชุด
ไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่แต่ก็รับได้นะคะ แต่ว่าปวดขี้มาก
Don't mind me I เป็นคนตลก คือคิดถูกแล้วที่ทำที่นี่ทุกอย่างสะอาด professional มาก
มันเหมือนกับหนูจะมาขายอวัยวะยังไงไม่รู้นะคะ
หลังจากนั้นก็ขึ้นขาตั้งเขาก็จะถามข้อมูลเราให้ข้อมูลเราใส่ยาสลบว่าจะเป็นยังไง สาธุขอให้ลูกได้ไข่ดีๆเถิดอู้หล่ะล่าไม่มีอะไรหรอกคือ พอคนมาสลบขามันจะชอบตก และนี่ก็คือชั้นเมาส์จะสลบของจริง Good night everybody แล้วเขาก็จะเอาเข็มเข้าไปในรังไข่เราดูดเซลล์ไข่ออกมาแบบนี้แล้วเก็บทางวิทยาศาสตร์ที่ฉันไม่รู้ว่ามันทำยังไง And my face was like หลังจากนั้นคุณติช่าเขาก็ตื่นมานะคะ แต่มีปัญหาเดียว
อ้าปาก
Baby, du pratar thailändska med mig.
Yeah, yeah, yeah. I tell people. I was sleeping like this. I opened my mouth.
Mm. Mm.
ปัญหาเดียวคือนอนเปิดปากแค่นี้เลยเห็นไหมเดินได้เลยทันที
งดเพศสัมพันธ์เหรอคะ
ใช่ครับงดเพศสัมพันธ์ไว้ก่อนนะ
กี่วันคะ
ก็ประมาณอ่าสิบวันครับ
อืม
ทำเสร็จปุ๊บก็คืออัดคลิปได้ปั๊บเลยทุกอย่าง smooth มาก ใครสนใจมาที่นี่เลย Smile IVF เขาเป็นคลินิกเฉพาะทาง และนี่คือ thank you card ขอบคุณที่มอบลูกให้ฉันเป็น case study ที่ประสบความสำเร็จทำทั้งทีทำให้ดีที่ Smile IVF